เจริญธรรม ท่านญาติโยม ทุกท่าน ผู้สนใจ ในความเจริญ แห่งตน โดยเฉพาะชาวพุทธ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ควรเว้นจากการค้าขาย ในทางผิดห้าอย่าง มิจฉาวานิชาคือการค้าขาย ไม่ชอบธรรมห้าประการ ค้าขายเครื่องประหาร ค้าขายมนุษย์ ค้าขายสัตว์เป็นสำหรับฆ่าเพื่อเป็นอาหาร ค้าขายน้ำเมา ค้าขายยาพิษ ทั้งห้าอย่างนี้เป็นข้อห้ามอุบาสกไม่ควรประกอบ จากนวโกวาทหน้าที่57ความปรารถนาของบุคคลในโลกที่ได้สมหมาย ได้ด้วยยากสี่อย่าง 1. ขอสมบัติจงเกิดมีแก่เรา โดยทางที่ชอบ ขอยศจงเกิดมีแก่เรากับญาติพวกพ้อง 3. ขอเราจงรักษาอายุให้ยืนยาว 4. เมื่อสิ้นชีพแล้วขอเราจงไปบังเกิดในสวรรค์ อันนี้ถ้าเราไม่ทำนำปฏิบัติได้ยาก ส่วน ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยบริจาคทาน ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา การ หลักธรรมเหล่านี้ จะทำก่อให้เกิด เมื่อทำได้ปฏิบัติได้ก็นำความเจริญมาสู่ชีวิตของตนได้ง่าย และสิ่งที่สำคัญที่สุด มนุษย์เรานี่พระพุทธเจ้าบอกให้คบคนไม่พบคนบัณฑิตไม่คบคนพาล และเว้นจากการ คบมิตรปฏิรูปคือมิตรเทียมมิตรสี่จำพวก คนเทียมมิตรสี่พวก 1. คนปอกลอก คนปอกลอกมีลักษณะสี่อย่าง คิดเอาแต่ ได้ฝ่ายเดียว เสียให้น้อย คิดเอาให้ได้มาก เมื่อมีภัยแก่ตัวจึงรับทำกิจของเพื่อน คบเพื่อน เพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตน คนดีแต่พูด ดีแต่พูดมีลักษณะสี่อย่าง เก็บเอาของเก่าล่วงแล้วมา ปราศัย อ้างเอาของที่ยังไม่มี มาปราศัย สงเคราะห์ด้วยสิ่งของหาประโยชน์ไม่ได้ ออกปากพึ่งไม่ได้ คนหัวประจบ คนหัวประจบมีลักษณะสี่อย่าง จะทำชั่วก็คล้อยตาม จะทำดีก็คล้อยตาม ต่อหน้าว่าสรรเสริญลับหลังก็นินทา คนชักชวนในทางชิบหาย มีอยู่สี่อย่าง ชักชวนให้ถึงความชิบหายมีลักษณะเป็นสี่ ชักชวนดื่มน้ำเมา ชักชวนเที่ยวกลางคืน ชักชวนให้มัวเมาในการเล่น ชักชวนเล่นการพนัน สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นมิตรเทียมไม่ควรคบ คนที่เป็นมิตรแท้มีอยู่สี่อย่างเช่นเดียวกัน มิตรแท้มีอยู่สี่จำพวก หนึ่งมิตรมีอุปการะ มิตรมีอุปการะมีสี่ลักษณะ หนึ่งป้องกันเพื่อนผู้ประมาทแล้ว สอง ป้องกันทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว สามเมื่อมีภัย เป็นที่พึ่งนำพาได้ สี่เมื่อมีธุระช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปาก มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มีลักษณะเป็นสี่อย่าง ขยายความลับของตนแก่เพื่อน ปิดความลับของเพื่อนไม่ให้แพร่งพราย ไม่ละทิ้ง ในยามวิบัติ แม้ชีวิตก็อาจจะสละแทนได้ มิตรแนะนำประโยชน์ มิตรแนะนำประโยชน์มีลักษณะเป็นสี่อย่าง ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง บอกทางสวรรค์ให้ มิตรที่มีความรักใคร่ มิตรมีความรักใคร่มีลักษณะสี่ ทุกทุกด้วยสุขสุขด้วย โต้เถียงคนที่พูดติเตียนเพื่อน รับรองคนที่พูดสรรเสริญเพื่อน ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้น ผู้หวังประโยชน์อย่างนี้ก็ต้องทำให้ได้สมความปรารถนา และ สิ่งที่จะต้องประกอบดังที่กล่าวแล้วนั้น จะต้องประกอบด้วยทิฏฐธรรมิกะทัตถะประโยชน์ทิฏฐธรรมิกะ ธรรมิกัตถประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบันสี่อย่าง ให้บำเพ็ญ ให้เกิดคือ อุทานสัมปทา อุทานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความมั่น ในการประกอบกิจ เครื่องเลี้ยง ชีวิตก็ดี ในการศึกษาเล่าเรียนก็ดี ในการทำธุระหน้าที่ ของตนก็ดี อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา คือรักษาทรัพย์ที่แสวงหามาได้ ด้วยความมั่น ไม่ให้เป็น อันตรายก็ดี รักษาการงานของตัว ไม่ให้เสื่อมเสียไปก็ดี กัลยาณมิตรตาความมีเพื่อนเป็นคนดี ไม่คบคนชั่ว สมาชีวิตา ความเลี้ยงชีวิต ตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ ที่หา ได้ไม่ให้ฝืดเคือง นักไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก ธรรมะ ข้อข้างบนนี้ เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถะแปลว่า ประโยชน์ปัจจุบัน เป็น ธรรมะที่คฤหัสถ์ ผู้ประพฤติแล้ว ย่อมจะได้รับประโยชน์ในปัจจุบัน คือในชาตินี้ ประโยชน์ปัจจุบัน มีจุดหมายอยู่ที่การตั้งตัวให้เป็นหลักแหล่ง ไม่เป็นคน หลักลอย และการตั้งตัวนั้น จุดสำคัญอยู่ที่การมีทรัพย์ ธรรมะสี่ข้อนี้ อำนวยประโยชน์ โดยตรงในการตั้งตัว อาจารย์ รุ่นท่านกล่าวย่อ ไว้ให้จำ ขึ้นใจว่า ท่านกล่าวไว้โดยย่นย่ออาจารย์ท่านกล่าวไว้ ย่นย่อไว้จำได้ง่ายว่าอุอากาสะ อุอากาสะ คือถอดเอาอักษรตัวหน้าของธรรมะ นั้นมาเป็น แล้วก็ว่ากันไป สี่คำนี้เป็นหัวใจของเศรษฐี แต่ละข้อ ยึด ความหมาย ดังต่อไปนี้ อุทานสัมปทา แปลว่าความถึงพร้อม ด้วยความหมั่น หมายความว่า เป็นคนมี ความ ขยันหมั่นเพียร ขันแข็ง ไม่ท้อถอย ไม่ท้อแท้ ลุดหน้า ในการทำมาหากินและทำกิจการงานทั้งปวง ข้อที่ว่าถึงพร้อมด้วย ความหมั่นนั้น คือมีความหมั่นขยัน พร้อมอยู่ในตัว แล้วหรือหมั่นขยันในนิสัยของตัวเอง คนที่มีธรรมะข้อนี้ประจำใจแล้วจะไม่อยู่นิ่งเฉยโดยไม่ ทำงาน เมื่อยังไม่มีงานทำก็พยายามหางานทำ เขาจะรู้สึกเป็นทุกข์ใจ และอับอายคนอื่นถ้า หากตนเป็นคนว่างงาน ครั้นเมื่อมีงานทำแล้วก็จะรักษาสนใจในการทำงาน และมุ่งมั่นที่จะทำงานให้ก้าวหน้าด้วยใจ รักที่แท้จริง ตรงกันข้ามคนที่ขาดธรรมะข้อนี้จะเป็นคนเกียจคร้านการงานชอบหาข้ออ้างต่างๆที่จะให้ตนไม่ต้องทำงานรวมความก็คือเป็นคนที่มีนิสัยเกียจคร้านนั่นเอง แม้จะแสดงว่าตน ขยันขันแข็งต่อเมื่อถูกคนอื่นบีบบังคับ และก็ขยันได้เพียง ระยะหนึ่งเท่านั้น ท่านเปรียบคน ที่ขาดธรรมะข้อนี้ไว้ว่าเหมือนกิ้งก่า ซึ่งวิ่งไปหน่อยหนึ่งแล้วหยุด ไม่เคยที่จะวิ่งไปพรวดพราดเร็วทีเหมือนกับสัตว์ ชนิดอื่นๆอารักขสัมปทาแปลว่า ความถึงพร้อมด้วย อารักขาหมายความว่า ให้มีนิสัยรักและบำรุงรักษาทรัพย์สินของตนให้ปลอดภัยและเพิ่มพูนขึ้นโดยลำดับ คนบางคน แม้จะมีขยันทำมาหากินมีรายได้มากพอสมควรแต่ไม่อาจ ตั้งตัวได้ เพราะ ขาดธรรมข้อนี้ คือรู้จักแต่หาทรัพย์ แต่ไม่รู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้แล้วให้ปลอดภัย ในทางปฏิบัติสำหรับการอารักขาทรัพย์ตามความหมายของธรรมะข้อนี้ มีข้อ ที่ท่านญาติโยมจะพึงได้สนใจเป็นพิเศษอยู่4ประการดังต่อไปนี้ การเป็นการปกป้องอันตรายแก่ทรัพย์ เช่นระวังโจร ผู้ร้ายที่จะลักหรือ ตีชิงวิ่งราว ไป เก็บของที่มีค่าไว้ในบ้านก็ต้องเก็บ ในที่ มิดชิด การ แต่งตัวด้วยของมีค่ามากเช่นเพชรนิลจินดาเป็นต้นไปที่ปีที่เปลี่ยวหรือไปลำพังคนเดียว อาจถูกคนใจบาป ชิงเอา และอาจทำ อันตรายเราถึงแก่ชีวิตได้จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ อันหนึ่งเรา ต้องรักษา เราจะต้องช่วยกันปกป้องอันตรายซึ่งจะเกิดแก่ที่อยู่อาศัยเช่นช่วยกันปกป้อง อัคคีไฟ จำกัดสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิง และปิดประตูหน้าต่าง ก่อนจะหลับนอนดังนี้เป็นต้น ทำการสะสมทรัพย์ คือตั้งกองทุน ไว้สำหรับ ตัวเองแม้นว่าเราจะมีรายได้ เพียงเล็กน้อยก็ตาม ก็สะสม ทีละน้อยได้ เพราะเงินก้อนใหญ่ก็ ไปจากเงินจำนวนน้อยที่ เรารวบรวมสะสมนั่นเอง ป้องกันกรรมสิทธิ์ คือทรัพย์สมบัตินั้นเราต้องมีกรรมสิทธิ์โดยชอบด้วย กฎหมายฉะนั้น ต้องหมั่นตรวจตราดูแลว่าที่ดินก็ดีเคหสถานบ้านเรือนก็ตามหนังสือสัญญา ต่างๆก็ดี ยังมีสิทธิสมบูรณ์ตามกฎหมายหรือไม่ แล้วดำเนินการตามที่ควร ถนอมทรัพย์คือให้รู้จัก ถนอมสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเช่นโต๊ะเก้าอี้ เสื้อผ้ารองเท้า ถ้วยชามและอื่นๆให้ใช้การได้นานที่สุดที่จะทำได้ กัลยาณมิตรตาแปลว่าความเป็นคนที่มีมิตรที่ดี หมายความว่าให้รู้จัก ติดต่อคบหาสมาคมกับคนอื่นไว้เป็นมิตรสหาย และในการคบมิตรเช่นนั้นก็ให้เลือกคบแต่คนที่ ดี อย่าคบคนชั่วเป็นมิตร ดังนี้เป็นต้น มิตรดี คือมิตรแท้ สี่จำพวกคือมิตร เป็นคนที่มีอุปการะรู้จักช่วยเหลือมิตร เป็นคนที่ร่วมสุขร่วมทุกข์ กันได้ แนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มีความรัก ใคร่สนิทสนม มิตรไม่ดี คือคนเทียมมิตรสี่จำพวกคือเป็นมิตรปอกลอกเห็นแก่ได้ เป็นคนดีแต่ปากพูด เป็นคนหัวประจบ ชักชวนไปในทางชิบหาย การคบมิตรเป็นสิ่งที่สำคัญมากหากเราได้ มิตรที่ดีไว้มิตรก็จะ คอยให้เราสนับสนุนทำให้เรามีความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเราคบคนชั่วไว้เป็นมิตรเขาก็จะ คอย บ่อนทำลายล้างผลาญเราให้ถึงแก่ ความล่มจมในที่สุด ฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะที่ได้นำมาได้กล่าวนี้ เว้นจากการ เรียกว่าให้เว้นจากการ เว้นจากอบายมุขสี่ นะให้เว้นจากการอบายมุขสี่ เว้นจากอบายมุขสี่ เว้นจากอบายมุขหก ปัญหาเกี่ยวกับการ ครองตน ยังมีข้อควรสนใจที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่ง นอกจากที่ได้ ศึกษาเล่าเรียนกันมารับฟังกันมาฟังเทศน์ฟังธรรมกันมาเนิ่นนาน สิ่งที่ควรระวังอย่าให้ตัวเราเองตกไปสู่ ภาวะแห่งความเสื่อม เพราะถ้าตัวเราตกไปสู่สภาวะดังว่าแล้วย่อมทำความดีความเจริญได้ยาก มีแต่ชีวิตจะเสื่อมโทรมลง เรื่อยไป แต่งยากปรุงยาก ภาวะแห่งความเสื่อมนั้น ทางพระพุทธศาสนาให้ชื่อเรียกว่า อบาย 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 อบายภูมิ อธิบายคืออบายภูมิมีสองประการสองประเภทคือ อบายในชีวิตนี้หมายถึง อบายใน ชาติหน้า อย่างหนึ่ง อบายในชาติหน้าได้แก่กำเนิด เดรัจฉานนรกเปรตอสุรกาย ซึ่งก็มี ความหมายอย่างเดียวกัน คือเมื่อใครตกไปสู่ภาวะเช่นนั้น ชีวิตของผู้นั้นก็วิบัติ ทำความเจริญไม่ขึ้น ยกตัวอย่างเช่นสัตว์เดรัจฉานจะเรียนหนังสือหาความรู้จะจำ ศีลภาวนาไม่ได้ เรื่องทั้งนั้น นั่นขาดอบายไปแล้ว นั่นเข้าอบายไปแล้วขาดอบายไปแล้วประเภทขาด อบายชาติหน้าที่ยกเอาเรื่องอบาย ชาติหน้ามาพูดตรงนี้เพื่อให้ ทางคิดเท่านั้น ในข้อหลักธรรม เรื่องอบายในชาติปัจจุบัน ที่ท่านเรียกว่าอบายมุข อธิบายในชาตินี้ คือภาวะที่จะทำให้ชีวิตปัจจุบันของเรา วิบัติล่มจม พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้สองใน คืออบายมุขสี่กับอบายมุขหก ที่ทรงแสดงไว้สอนใน นั้นหมายความว่าอบายมุขทั้งหมดมีหกอย่าง แต่หกอย่างนั้น ที่มีโทษ ฉกรรจ์ มากสี่อย่าง ในที่นี้ เราจะศึกษาเข้าฟังธรรม ไปเสียเลยทีเดียวเพราะเป็นเรื่อง อย่างเดียวกัน ข้อควรสนใจ ก่อนที่จะเรียนฟังถึงเนื้อหา ของความหมายว่าอบายมุข ถ้ายังไม่เข้าใจความหมายของชื่อแล้ว ญาติโยม จะนึกค้านอยู่ในใจ คือยังเห็นว่าเรื่องนั้นๆไม่เลวร้าย ตรงไหน คนประพฤติอย่างนี้ ที่ร่ำรวยมั่งมีสีสุขก็มีอยู่ ถมไป มองไม่เห็นว่าเป็น อบาย คือต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างอบายภูมิ กับอบายมุข อบายภูมิหมายถึง ภาวะ หรือภพที่ ปราศจากความเจริญ แล้วเสื่อมวิบัติแล้ว อบายมุขหมายถึง ปากทางที่จะไปสู่ภาวะวิบัติ เช่นนั้น ฉะนั้น ท่านญาติโยมทั้งหลาย ดังได้นำเรื่องเหล่านี้มาสนทนาเพราะเป็นเรื่องเกียรติความรู้จะต้องนำมาพึกนำปฏิบัติใช้ประจำในชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของคนเรา ต้องใช้ในลักษณะที่ขยายความมาแล้วเรียกว่ากิหิปฏิบัติอันจะนำเป็นข้อปฏิบัติของฆราวาสคฤหัสถ์ที่จะต้องนำไปพิจารณาใช้ แต่ญาติโยมสมัยนี้ ก็คิดจะมองไปว่าเป็นคร่ำคร่าเพราะพระพูดว่าคร่ำคร่า เป็นของไม่จำเป็นแต่ที่จริงจำเป็นทั้งนั้นแหละ สิ่งที่เราคบหาสมาคมกับใครก็แล้วแต่มิตรแท้มิตรเทียมมิตรบอกโลกมิตรอุปการะ มิตรนำความหายนะนำความชิบหายมาสู่เรา นี่เราเข้าใจแต่เราไม่เข้าใจถึงหมวดข้อธรรมที่พระเจ้าทรงสอน วันนี้จึงหยิบยกสาธกขึ้นมาแสดงเพื่อญาติโยมทำความเข้าใจขึ้นเพื่อที่จะได้นำไปพิจารณาและนำไปใช้กับชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันเราที่สมความปรารถนาก็เพราะเราไม่ประมาท อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ความไม่ประมาทก็คือไม่คบหาสมาคมกับคนพาล ให้คบหาสมาคมกับบัณฑิต ให้อยู่ในภูมิประเทศอันควร และประกอบอาชีพที่สุจริตเป็นสัมมาอาชีวะ และเป็นบุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิคือดำริที่ชอบประกอบด้วยธรรม ประกอบโดยมีสมาธิสัมมาธิสมาธิเป็นผู้ที่ยังไว้ซึ่งสมาธิเพื่อสร้างปัญญา เมื่อมีปัญญาแล้วก็จะพิจารณา ในสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำสิ่งใดควรเว้นสิ่งใดควรละ เช่นบาปให้ละเสียบุญให้สะสม ดีให้ทำชั่วให้ ตัดทิ้งไปความเห็นแก่ตัวก็ละไป ความเห็นแก่ได้แก่มีแก่เป็นแก่เด่นแก่ดังมากเกินก็ให้ตัดลงไปซะบ้าง เพราะคนเราที่จะเจริญ ในชีวิตได้จะต้องเป็นผู้มีธรรม เป็นผู้ที่มีมโนธรรมเป็นผู้ที่เป็นไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น เป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษมีความพอใจ กับในสิ่งที่มีอยู่แล้ว และก็มีความยินดีกับสิ่งที่ได้มา แค่นี้แหละก็จะทำให้ชีวิตเราเป็นสุขทำให้ชีวิตของเรานี่พ้นทุกข์ได้ ความทุกข์ความสุขนี่มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจเรา ความสุขอยู่ที่ใจเราความทุกข์อยู่ที่ใจเรา เราอยากมีความสุขก็ต้องปล่อยวางความคิด และหยุด ปรุงแต่งเรียกว่าอุปาทาน การปรุงแต่งอย่างนั้นอย่างนี้เกิดความกังวลใจ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ คนเราเนี่ยจะอยู่ในโลกใบนี้ได้มีความสุขต้องมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความห่วงมีความเป็นห่วงเป็นใย ถามไถ่ สุขทุกข์ เพื่อนมีความทุกข์ก็ให้เป็นกำลังใจให้เพื่อนประสบความวิบัติก็ให้ สิ่งใดช่วยเหลือได้ก็พึงช่วยเหลืออย่าด้อยค่าผู้อื่นต้องพยายามช่วยเหลืออย่าดีแต่พูด อย่าพูดมาก พูดพอน้อยแต่ว่าทำให้เยอะ บางคนดีแต่พูดนั่นแหละแต่จิตใจไม่ได้เรื่องดีแต่จะเอาของคนอื่นเขา ของตนเองก็ไม่ให้ สังคมมันมีปัจจุบันมีเช่นนี้เยอะ มีแต่จะเอามีแต่อยากได้ใครจะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวฉันได้มาอย่างเดียวเป็นพอ ลักษณะเช่นนี้เป็นลักษณะของคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวเนี่ยจะนำความวิบัติความเดือดร้อนมาสู่ชีวิต ได้รวดเร็วเหลือเกิน อย่างภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละ ที่ขณะทำกันที่พูดกันสนทนากันลบกันแย่งกันชิงกันในเวลานี้เนี่ยเพราะความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละพวกมึงพวกกู พวกคนนั้นพวกคนนี้อันที่จริงเราคนไทยด้วยกันทั้งนั้นแหละจะเป็นพวกไหนอะสามัคคีกันทำความดีสามัคคีกันบริหารประเทศชาติให้เป็นไปโดยถูกต้องสุจริตอันนี้ก็จบแค่นั้นแหละ เมื่อเราตั้งใจอาสามาเป็นผู้บริหาร รับใช้ประชาชนรับใช้ประเทศชาติบ้านเมือง โดย เป็นองค์กรบริหารส่วน บริหารส่วนกลางก็ดีส่วนจังหวัดก็ดีส่วนอำเภอก็ดีส่วนตำบลก็ดีส่วนหมู่บ้านก็ดี เรียกว่าเป็นผู้นำระดับตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ระดับครอบครัว หัวหน้าครอบครัวระดับครอบครัวสถาบันครอบครัวดีสถาบันหมู่บ้านก็ดีไปด้วยตำบลก็ดีไปด้วยอำเภอก็ดีไปด้วยจังหวัดก็ดีไปด้วยจังหวัดหลายๆจังหวัดดีไปด้วยก็กรมกอง กระทรวงก็ดีไปด้วยว่าดีไปด้วยการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองก็ดีไปด้วยดีเพราะมีคนดี ดีเพราะมีคนจริง ดีเพราะคนมีสัจจะดีเพราะคนมีใจที่สุจริต ไม่โกหกมดเท็จไม่เห็นแก่ได้ไม่เห็นแก่ตัว ไม่คดไม่โกง ไม่คดในงอไม่คดในข้อไม่งอในกระดูกแต่เดี๋ยวนี้น่ะ ทำอะไรก็หวังประโยชน์ตอบแทนทั้งนั้นแหละทำโดยสุจริตใจนี่น้อย มีน้อยมีแต่มีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง เลือกเฟ้นบุคคลที่ดี มีคุณธรรม และบุคคลที่มีความรู้มีความสามารถและเป็นคนที่กล้า ทำกล้าคิดกล้าพูดบนพื้นฐานของความถูกต้อง โดย เป็นผู้ที่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความมักน้อยสันโดษ ไม่อยากได้ของผู้อื่น เรามีพอในสิ่งที่เรามีแล้ว เราไม่ไปแสวงหาเบียดเบียนคนนั้นเบียดเบียนคนนี้ และอยู่ด้วยกันด้วยความสัตย์ด้วยความจริงใจต่อกัน ถ้าเราไม่มีความจริงใจต่อกันเนี่ยคบหาสมาคมมันไปเนี่ยมันก็ทำเกิดให้ความบรรลัยเกิดขึ้น เพราะเราไม่จริงผู้บังคับบัญชาไม่จริงต่อลูกน้องลูกน้องไม่จริงต่อผู้บังคับบัญชามันก็จบไปถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่มีมันก็จบไป ทำให้องค์กร พังทลายไป ประเทศชาติบ้านเมืองในพุทธศาสนาประเทศไทยตั้งไว้สามเส้า คือชาติ คือประชากรที่สุจริตอยู่ บนพื้นฐานของมโนธรรม พุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ เป็นหลักสำคัญในการที่พยุงจิตใจของคน ให้เดินไปด้วยความถูกต้อง สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ มีสถาบันเดียวนั่นแหละ ที่พระราชทาน ให้ช่วยเหลือบุคคลใดแล้วทำแล้วไม่หวังประโยชน์ตอบแทนทำเพื่อ ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างแท้จริงด้วยพระกรุณาธิคุณ อันนี้ เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนต้องรักชาติรักศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความภักดีด้วยใจ อย่าไปกระทำอะไรเกิดความแตกแยก อย่าไปกระทำอะไรเกิดความเสื่อมเสียปกป้องชาติปกป้องพุทธศาสนาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่าไปด้อยค่าอย่าไปจ้วงจาบ แล้วเดี๋ยวเราจะไม่มีที่พึ่ง เพราะสามหลักนี่เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายลองดูสิเพื่อนบ้านเราสถาบันกษัตริย์หมดไปว้าเหว ไม่มีใครที่สุจริตไม่มีใครที่จะดูแลมันเหมือนดังพ่อดูแลลูกเนี่ยไม่มี พวกนักการเมืองบางคนบางผู้ก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้เอาแต่ประโยชน์เอาก็ได้ อีตอนเข้ามาก็บอกจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้พอเข้าไปแล้วไม่ทำแล้วเอาแต่ประโยชน์ปกป้องตัวเองทั้งนั้นแหละ อย่างตอนไม่ได้เป็นไหวกันทั่ว ตามขอเสียงไหวกันทั่วบ้านทั่วเมือง พอได้แล้วเราจะไปพบหน่อยเราจะไปหาหน่อยไม่มีพบยาก ท่านไม่ว่างท่านไม่ธุระไม่ได้เข้ามาตรงนี้หรอกเพราะฉะนั้นเลือกคนดีจริงๆเลือกคนดีที่มีมโนธรรม และคนที่ตั้งใจทำงานอย่างสุจริตและกล้าทำกล้าพูดไม่ใช่ดีแต่ปากอย่างเดียว ไม่ใช่ดีที่ไม่ทำอะไรเลยไอ้นี่ไม่ได้ต้องกล้าทำกล้าพูดและบ้านเมืองที่เจริญไปได้เราจงพัฒนาจิตใจของเราให้สูงขึ้นจิตใจที่ต่ำจิตใจที่สกปรกจิตใจที่เห็นแก่ตัวก็ละไปวางไปแล้วหันมาชำระจิตใจซักฟอกให้สะอาดผ่องแผ้วเพื่อจะเดินก้าวไปสู่ความเจริญร่วมกัน สุขาสังฆสะสมัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะของประชากรของประชาชนของพุทธศาสนิกชนในประเทศไทยพร้อมกัน ก็จะทำความสุขความเจริญมาสู่ประเทศชาติบ้านเมืองมาสู่พุทธศาสนามาสู่ชาติมาสู่องค์สถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติเป็นผู้ก่อตั้งประเทศชาติบ้านเมืองรักษาสืบทอดมาโดยบุรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าจนทำให้บ้านเมืองแผ่นดินให้คนไทยเป็นลูกหลานได้มีแผ่นดินสุขหัวนอนทำมาหากินปัจจุบันนี้นี่เป็นสิ่งที่แท้และจริงและได้ทำสืบทอดมาเช่นนี้เราจึงสืบทอดความดีอันนี้สืบต่อไปขอญาติโยมฟังแล้วจงได้รับประโยชน์สุขจงทุกท่านทุกคนเทอญ